D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม และสวัสดีวันนี้วันมาฆธรรมะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกวง
สวัสดีครับ
หรือที่ฉันควรจะคิดแค่ว่าสวัสดีวันจันทร์คะ
อ่าแล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่คนแต่ละคนเลย เพราะบางคนก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ
ถูกต้อง
แต่ที่ทำงานหยุดกันมันมันเป็นวันหยุดของประเทศชาติ
ใช่ครับ
ก็เป็นวันหยุดเป็นวันจันทร์ของเขาไป เพราะฉะนั้นเขาก็ได้หยุดถูกไหมสวัสดีวันจันทร์ค่ะแต่ถ้าคุณเป็นพุทธศาสนิกชน
ถูกต้อง ครับ ครับ
จะรู้สึกว่าอยากจะปฏิบัติตนให้อยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าการมีธรรมะในการครองเรือน
ครับ อือฮึ
ในการครองตัวเอง อย่างนี้ก็ไปวัดได้
ใช่ครับ
หรือถ้าไม่อยากสะดวกไปวัดยังไม่พร้อม
ครับ
ก็อยู่บ้าน
อืม
แค่นั้น
จริง
แล้วก็พระจะอยู่ในใจ
ใช่
พระจะอยู่ในใจเสมอ
อืม
ถูกเปล่า แต่วันนี้ก็บางคนก็อาจจะบอกว่าขอเป็นวันถือศีลซะหน่อยเป็นวันพระใหญ่
อือฮึ
เอาเลยค่ะ สบายใจอะไรทำ
อือฮึ
และที่สำคัญเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำเพื่ออะไร แล้วเราทำอะไรอยู่
อืม ครับ
ถ้าไม่ไหววันนี้ก็วันจันทร์ ดีไหมพี่กวาง
ใช่ครับ
วันนี้คือวันจันทร์กับคุณผู้ฟังที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม นะคะ หลายคนก็อาจจะหยุดนะคะ แต่ list เพลงบางคนอาจจะขอ list ที่แบบพี่วันหยุดขออีกแบบนึงได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวถ้าจัดให้ได้จะจัด เพราะเราเริ่มต้นวันนี้กับพิจารณา ต่อกันที่อาวรณ์ คนที่อยากฟังอาวรณ์ของ Polycat นี่น่าเอ็นดูนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดเพลงนี้นานแล้วนะพี่กวาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกปะเราไม่ได้เปิดนาน แล้วก็ต่อกันที่ไม่รักนะคะ แล้วก็รักไปทำไมสำหรับน้องแก้ม แก้มก็เป็นอีกคนที่เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะกับแก๊งสีโพธิ์ดำ
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วยังมีไอ้สามดอกจิก
อือฮึ
น่ากลัวทุกตัวเลย <laughs> เอาเป็นเด็กน่ารักนะ แล้วไหวพริบปฏิภาณ
ใช่ครับ
และแบบว่าความสามารถทางการร้องเพลง
อือฮึ
ต้องเรียกได้ว่าน่าเอ็นดูกันทั้งนั้นนะคะอ่ะอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
ถูก
แล้วก็พอเต็มวุฒิสิทธิ์
อือฮึ
โอ้โห
อันนี้แหละไม่ได้ยินมานาน
ตบมือให้คนขอ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะพี่กวง
ใช่ครับ
แล้วก็ชื่นชมคนที่เปิด อ่ะ อันนี้ช่วงชุลมุน <laughs> แล้วก็ต่อกันที่ไม่ตอบเลยนะนะคะ
<chuckles>
last one สำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาขอเพลงนะคะ ก็บางคนบอกว่าขอเพลงของวันหยุด อยากขอแกรนเดอะสตาร์สะกดใจ ถ้ากล้าขอน้องแกรน พี่จะเปิดน้องเกรซ พี่สาวน้องแกรนแถมให้อีกคน
<chuckles> ครับ
อ่ะ และจริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากจะดูน้องเกรซเล่นอะไรขำๆไปเรื่อยๆ
ครับ
เวลาให้สัมภาษณ์น้องเกรซเป็นคนให้สัมภาษณ์ ตลกสุดใจไปให้สุดตัว
ตลก อืม
และเราอยากจะให้เมื่อน้องเกรซให้สัมภาษณ์เสร็จเหมือนที่แกรนทำทุกวันนี้
ใช่ อือฮึ
พูดถึงพี่ตัวเอง
อืม
และเอาแฟนตัวเองขึ้นมาเล่น
<chuckles>
นั่นคือความบันเทิงชนิดหนึ่งนะคะ นี่น่าเอ็นดูกันไปนะคะอ่ะก็เป็นเรียกได้ว่าก็เป็นบางคนก็เข้าวงการทั้งพี่ทั้งน้องนะ
ครับ ใช่ครับ
อีกนิดเดียวบางคนเข้าทั้งครอบครัวแล้ว
ใช่ ๆ ๆ
อ่ะใครสะดวกใจยังไงก็ทำไปอาชีพไหนก็ได้ถ้าทำแล้วทำแล้วสุจริตทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะนะ พี่อ้อมครับมีเพลงที่เกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดไหมครับ เมื่อคืนดูแดงเดือดและตกใจกับผลสกอร์มาก หงเล่นผีสน่วม พี่ขวงพูดมาสิเรา
<chuckles> เมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะแมนยูไป เจ็ดศูนย์ ครับ
ถึงขั้นเงียบ <laughs> เดี๋ยวนะเจ็ดศูนย์เลยเหรอ
ยิงยิ่งกว่าฟุตซอลอีก เจ็ดศูนย์ ครับ
เงียบเลยอ่ะเจ็ดศูนย์อ้านป่านนี้ทำไงอ่ะ
อือฮึ ไม่รู้กระอักเลือดมาทำงานได้เปล่าก็ไม่รู้
อ้านมาทำงานได้เหรอถ้า
<chuckles>
คือถ้าถึงระดับเจ็ดศูนย์
ครับ
คิดว่าอ้านดงบังน่าจะลาหยุด
<laughs>
อ่าแล้วพี่ก่วงก็จะมี energy ในการทำได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะ
โอ๊ย มีความสุข
เพราะว่ามีความสุขเนี่ยแหละค่ะมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ย
ใช่
นิดๆหน่อยๆกระยุ่มกระยิ้มมีความสุขในใจแต่มันก็เป็นเรื่องของ
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแพ้มีชนะอ่ะอันนี้ก็เรื่องจริง
ใช่ แซวกันน่ารัก ๆนะอืม
นะคะแต่ไม่ได้เอาจริงเอาจังที่จะด่ากันและไม่ต้องมาคอมโพรไมซ์ที่จะอนุโลมให้ใครเป็นอยู่ร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ อืม <chuckles>
อ่ะเรื่องนี้เราไม่ตีกันจริงจังหรอก
ใช่ครับ ใช่อืม
แต่เราไม่ตีกันจริงจังนะแต่ก็เชียร์เอาขำจริงๆอ่ะ
ใช่ๆใช่ ถูกต้อง
เพราะมันรู้เวกันอยู่นะคะอ่ะก็ดีแล้วนะคะมันก็เป็นความบันเทิงชนิดหนึ่งโชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุดป่ะ
ถูกใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ ไม่หนุกเลย คนน้อย
อ่ะ แต่มันมันเลยแต่ว่าหมายถึงว่าแต่อย่างน้อยมันดูแล้วมันไม่เหนื่อย
ไม่ ใช่ ใช่ครับ
วันนี้มาทำงานแบบสบายๆ
อือฮึ
แหมเดี๋ยวเธอใจเย็นกับฉันก่อน มีเลขเจ็ดอื่นไหมเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ
<chuckles> <chuckles> เดี๋ยวจะเปิดเพลงของน้องสาว ๆ เซเว่นแทน
อ่ะ ฮันนะฮันนะ
<chuckles>
อ่าพูดถึงเปิดเพลงสาวๆเซเว่นถ้าคุณผู้ฟังตามวงการเกาหลี
ครับ
เราก็จะรู้ว่ามีน้องเด็กไทยสองคนที่เข้าไปแบบไม่รู้จะได้เดบิวต์
ใช่ อืม
เมื่อไหร่กันอะนะคะกับวง
ครับ
Baby Monster ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เมื่อวานก็อาจจะมีข่าวที่เซ็งๆหน่อย
อือฮึ
เคลื่อนไหวอย่างนี้แล้วใจไม่ดีเลยแต่เราว่ารอดแหละ
อืม
คือแน่นอนมันประกอบไปด้วยอันนี้ก็ต้องอัปเดตนะคะคนที่แบบมีลูกกำลังโตอะไรเงี้ยก็ต้องรู้ไปว่าหรือตัวเองก็กำลังตามอยู่
ครับ อือๆ อืม
แต่บางคนไม่รู้ข่าวเยอะ
ใช่ครับ
จะเป็นวงที่มีเด็กผู้หญิงใช่ไหม
อืม เป็นเด็กฝึกอืม
หลายๆคนแบบจากอินเตอร์แบบมีเกาหลีมีจีนมีญี่ปุ่นมีไทยอะไรรวมกันอยู่มีทั้งเด็กสิบสาม สิบเจ็ดของบ้านเราอะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นความสามารถของเขาผ่านแบบผ่าน YouTube นะ
ใช่ครับ
หลายๆอย่างใช่ไหม
อือฮึ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เจ็บปวดเหมือนกัน
อืม ทาง Official ประกาศมาว่า
เอ่อจากที่เราเห็นกันเจ็ดคนนั้นมันมันจะเหลือให้ห้านะ
ครับ ใช่ครับ
ไปที่สุดแล้วจะไม่ได้ไปทั้งหมดจริงเหรอ จริงเหรอทำอย่างนี้ทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจนะ
อืม
มันเป็นวิถีของการทำงานของค่ายนะคะก็เอาใจช่วยเพราะทุกคนมีความฝันค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่ของเขาแหละ ต้องครับ
คนทุกคนมีความฝันแต่ฝันเราจะเล็กหรือฝันเราจะใหญ่มันก็อยู่ที่เราวางแผนที่จะไปถึงและซึ่งบางครั้งบางเรื่องมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสว่ามันพอดีกันหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้กับคนทุกคนที่กำลังหาทางของตัวเองนะคะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะส่วนใครที่หาทางฟังของเราเรียบร้อยแล้วเพราะคุณผู้ฟังบอกว่าสวัสดีวันหยุดกับพี่อ้อมหนูดีใจสองเรื่องคือหนึ่ง แอปฟังฟินใช้งานผ่าน Facebook ได้แล้วอ่ายินดีด้วยสองผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาปกติ
อา
อ่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากแต่ที่เสียใจคือต้องกลับมาเย็บแผลใหม่อีกสองเข็มไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยผลคำว่าผลชิ้นเนื้อปกติ
อืมอันเนี้ยดีอืม
นี่มันแบบมันดีมากแล้วมันมันมันก็ทำให้เราที่เป็นห่วงคุณผู้ฟังอยู่
อือฮึ
สบายใจขึ้นนะคะ ว่าคุณผู้ฟังรายงานผลออกมาแล้วนะลุ้นไปด้วยกันนะพี่กงเนาะ
ใช่ครับ
พอเรารู้อะไรแบบเนี้ยก็ก็ก็ห่วงกันละค่ะอ่ะก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะพบข่าวดีกันบ่อยๆ เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้สนทนากับคุณโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทที่เป็นนักแต่งเพลง
อือฮึ
ก็คุยกันในจุดที่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มองหาความสุขได้ง่ายมากเลย เขาเห็นเวลาเขาขับรถ เขาเห็นไฟเขียวเขายังรู้สึกเลยวันนี้เขาได้รับไฟเขียวเยอะกว่าไฟแดง
อือฮึ
อ้อมก็ชื่นชมเขาเพราะว่าถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกว่านี่ทำไมไฟแดงมันเยอะวะ
อืม
เราจะไปมองว่าเราเสียเวลากับไฟแดงบ่อยๆ
อืม อืม
แต่เราไม่ค่อยได้ชื่นชมไฟเขียว
อืม ใช่ๆ
อ่ะพี่กวงว่ายังไง
ถูก
เราอาจจะไม่คิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะคุณผู้ฟังเราคิดว่าเราเป็นคนดี
อืม อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่หลายๆครั้งบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะเรื่องง่ายๆแบบเนี้ยถ้าเราทำได้มันอาจจะฝึกอะไรบางอย่างให้เรามองโลกได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ จริง
จับถูกเป็น
อืม
และถ้าเราจับถูกสิ่งรอบข้างได้ไปเรื่อยๆในทุกสิ่งเราอาจจะจับถูกคนที่อยู่ข้างตัวเราได้บ้างก็ได้
อืม
ลดการจับผิดลงอย่างวันนี้อ้อมนั่งรถเพื่อนอ้อมอย่างเงี้ย
ครับ
มันขับนะ
อืม
คุณผู้ฟังเวลาคุณผู้ฟังให้เลือกคุณผู้ฟังลองตอบนะพี่กวงตอบคุณชอบคนที่ขับรถความเร็วพอดีพอดีหรือเร็วมาก
ชอบเร็วพอดี ๆ
คุณชอบเร็วพอดีพอดีใช่ไหมเพราะคุณจะรู้สึกว่า
อืม ปลอดภัยอืม
ปลอดภัย แล้วถ้าให้เลือกคนขับรถช้านิดหน่อยกับคนขับรถเร็วคุณเลือกขับคุณนั่งคุณคิดว่าอันไหนปลอดภัยกว่าคุณผู้ฟังคิดว่าเอานี้เลยนะซื่อๆเลยนะ
อืม จริง ๆ อืม อือ ๆ
การที่เรานั่งคนที่ขับรถช้า
อืม
ช้านะ
อืม
กับคนที่ขับรถเร็ว
อืม
คุณคิดว่าไหนปลอดภัยกว่าหลายคนจะเชื่อว่า
ช้าน่าจะปลอดภัยกว่าอืม
ถูกปะ เรามีชุดความเชื่ออย่างนั้นว่าช้าจะปลอดภัยกว่าเสมอ
ใช่ อือๆ อืม
ซึ่งมันก็จริง
อืม
เรามักจะคิดอย่างนั้น
ใช่
แต่แล้วอ้อมก็ได้เรียนรู้ว่าช้าหรือเร็วมันอยู่ที่เขามีสติหรือเปล่า
อืม
บางคนขับรถช้าแต่มือ
อืม
แล้วเบรกไม่ถนัด
อืม หรือว่ามัวกะยึกกายัก
กะไม่ดีเออบางทีมันตัดสินใจไม่ดีมันก็มีนะเพราะวันนี้มันเจอเพื่อนขับรถเร็ว
เอ่อตัดสินใจไม่ดี อืมๆ อืม ครับ
มันก็บอกว่าแกไม่ต้องกลัว
อืม
อ้อมบอกเอาจริงต้องให้สิทธิ์อ้อมในการตื่นเต้น
อืม อืมใช่
แต่ในขณะเดียวกันอ้อมก็ให้สิทธิ์เพื่อนในการขับ
อืม
อ้อมจะไม่บอกว่าขับช้าลงได้ไหม
อาอืม
ทำไมขับเร็วอย่างนี้
อืม
ขับไปเลยเพราะเราก็ต้องรู้เขาก็รักชีวิต
อืม ใช่ๆ
และในขณะเดียวกันเขาไม่ได้ขับด้วยความประมาทที่จะไปปาดคนอื่นนะ
ครับ
แต่เขาก็มีความเร็วในแบบของเขาแล้วเขาก็เอาอยู่ของเขามานะเพราะฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่การขับของเขาไม่ได้ทำให้เพื่อนร่วมถนนเดือดร้อนไม่ได้ขับด้วยการมีแอลกอฮอล์
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้ขับหวาดเสียวชนิดที่ปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังบีบแตรไปทั่วอันนี้อันนั้นไม่ใช่
อืม
แต่ถ้าเขาขับเร็วกว่าที่เราคุ้นชิน
อืม
มันไม่ได้แปลว่าการขับของเขามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ดีเสมอไป
อืม อือฮึ
ถูกไหมคะเพราะหลายคนจะตัดสินทุกอย่างจาก
ใช่ครับ
ความคุ้นชิน
อือฮึ
ต้องขับไม่เร็วสิถึงจะปลอดภัย
ใช่ อืม
คนขับเร็วอะไม่ปลอดภัยหรอก แต่บางคนขับเร็วทั้งชีวิตไม่เคยเป็นไรเลยนะ
อือฮึ
เพราะว่าเขาตัดสินใจชัดเจนและเขามีสติ
ใช่ครับ อืม
จริง ๆ
อืม
บอกไม่ได้ ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ หลายๆครั้งเราเผลอตัดสินคนอะไรไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เลยหรอกก็คุยกันไปเพราะวันนี้วันพระนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่กวง
อือฮึ
วันนี้วันพระธรรมะสวัสดี
ใช่
นอกจากหยุดแล้วรู้ไหมคะ วันพระสอนอะไร
อือฮึ
ถ้าไม่เปิด Google นะ
ครับ
วันนี้วันมาฆบูชา
อือฮึ
เขาพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าไม่เปิด Google
ก็ อา เรารู้ว่ามีจาตุรงคสันนิบาต ใช่ไหม
อืม
อืม ก็คือวันที่พระอรหันต์มาชุมนุมกัน แล้วก็เกิดโอวาทปาติโมกข์
อ่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นคำถามโอวาทปาติโมกข์คืออะไรอ่ะคุณผู้ฟังไม่ต้อง
อือฮึก็
search อ่ะว่ากัน
อือฮึ อา
E F M Shock News.
ตอนนี้บ่ายสามโมงกับอีก สี่สิบสี่ นาทีนะคะ มีคุณผู้ฟังบอกว่าจะขับรถเร็วหรือขับรถช้าก็มีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุเท่ากันก็จริง
ถูกครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
ณวินาทีนั้นการตัดสินใจมันต้องใช้ประสบการณ์ด้วยนะ
ใช่
เอาจริงทฤษฎีมีเยอะเลยอะ
จริง
เวลาเจออย่างนี้ให้ปัดรถไปทางนี้จะเบรกเงี้ยเอาจริงอันนี้จำอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่ ใช่ หรือบางทีเราขับอยู่ดี ๆ คนอื่นที่ประมาทก็มาชนเราได้
ก็มาอ้อมเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นอะบางทีเราก็โกรธนะคุณผู้ฟังเราเราเจอคนประมาทอยู่ในถนนนะแต่มันจริงอุบัติเหตุอะนะคะ
อืม ครับ อืม ถูก
มัน บางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิด
ใช่ครับ
มันก็มีคนอื่นทำให้เกิด ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ
แต่ถามว่าเขาประมาทไหม
อืม
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ส่วนคุณผู้ฟังนะคะ เราถามกันไว้ว่าถ้าเราลองไม่ search ดูใน Google อะ
ครับ
โอวาทปาติโมกข์ที่เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าอ่ะเป็นสิ่งที่สอนกันในวันมาฆบูชาเนี่ย
อืม
เราเคยได้ยินมาคุณจำได้ไหม
อือฮึ
ว่าอะไร
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็มีคำตอบกันหรือเปล่าจำไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดคุณผู้ฟัง
ไม่ผิด ไม่ผิด
มันก็เรียนมาท่องมาเรื่องเยอะเราก็รู้ว่าเราท่องกขอคอไปเรื่อยตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่
วิชาพุทธศาสตร์ก็หลับเอาจริง
ถูกครับ
เรียนมาเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ วิชาเนี้ยแล้วอะไรนะอะไรสี่สี่นะอริยสัจสี่
อริยสัจสี่ อืม
ทุกวันนี้ยังเข้าใจกันหรือเปล่า
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ใช่
ยังเคยสงสัยเลยทำไม สมุทัยเกิดหลังทุกข์วะ <laughs> นะ
<chuckles> อืม
ทำไมแบบมักเกิดหลังนิโรธอ่ะเออทำไมให้เราท่องอย่างนั้นนะ
อืม อือฮึ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ